MTC หรือเมืองไทยแคปิตอลหุ้นตัวนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะมากนะครับในฐานะเจ้าตลาดสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลย จากมุมมองของนักวิเคราะห์ว่า MTC ยังเป็นหุ้นเติบโตที่น่าสนใจอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ และนี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์ครั้งนี้เลย ในวันที่ MTC ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในฐานะผู้นำตลาดแล้ว ก้าวต่อไปของพวกเขาจะไปในทิศทางไหน ท่ามกลางโอกาสและความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า น่าคิดนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จัก MTC กันแบบเร็วๆ อีกสักทีนะครับ MTC ก็คือผู้ให้บริการสินเชื่อที่ไม่ใช่ธนาคารหรือ Non-Bank รายใหญ่ที่สุดของไทย หัวใจสำคัญที่ทำให้เขาครองตลาดได้เนี่ยก็คือสาขาครับ สาขาที่เยอะมากๆๆเรียกว่าครอบคลุมทั่วประเทศเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะไปอำเภอไหนตำบลไหน ก็ต้องเจอสาขาสีชมพูของ MTC นี่แหละครับ คืออาวุธลับที่ทำให้เข้าถึงลูกค้าได้แบบที่คู่แข่งตามได้ยากจริง ๆ โอเคครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ฝั่งบวกๆกันก่อนเลยดีกว่า ไปดูกันว่าอะไรที่ทำให้นักวิเคราะห์ยังคงมองว่า MTC น่าสนใจอยู่ ถ้าดูจากภาพรวมฝั่งบวกเนี่ยต้องบอกว่า MTC ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับ ทั้งการเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดอยู่แล้ว การมีสาขาเยอะที่สุดที่ว่าไป และที่สำคัญมากๆเลยก็คือผลประกอบการล่าสุดนี่แหละครับ ที่ออกมาดีเกินคาดไปเยอะเลย ปัจจัยพวกนี้แหละครับที่ทำให้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงแนะนำซื้อ แล้วก็มองว่าราคาหุ้นยังมีupside หรือโอกาสไปต่อได้อีกไกลเลย และถ้าจะให้สรุปภาพการเติบโตทั้งหมดของ MTC ไว้ในคำคำเดียวก็ต้องคำนี้เลยครับ 2 หลัก นักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่าการเติบโตของสินเชื่อ MTC เนี่ยจะยังคงร้อนแรงในระดับเลข 2 หลักต่อไป ซึ่งมันไม่ใช่แค่การเติบโตธรรมดานะครับ แต่มันคือการเติบโตในระดับที่อาจจะทิ้งห่างคู่แข่งในอุตสาหกรรมไปอีก นี่แหละครับคือเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนมุมมองเชิงบวกทั้งหมดที่เราเพิ่งคุยกันไป แต่แน่นอนครับเหรียญมันก็มี 2 ด้านเสมอ ในทุกการลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยง ทีนี้เราลองมาดูอีกด้านกันบ้างดีกว่าว่า มันมีปัจจัยอะไรที่อาจจะกลายมาเป็นอุปสรรคสำหรับ MTC ได้บ้าง แน่นอนว่าภาพมันก็ไม่ได้สวยไปซะทั้งหมดนะครับ ความท้าทายที่ต้องจับตาดูเลยเนี่ยมีอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ที่น่ากังวลที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพสินเชื่อ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า NPL ที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้ตามภาวะเศรษฐกิจ แถมยังมีเรื่องต้นทุนทางการเงินที่อาจจะสูงขึ้นตามดอกเบี้ยอีก และที่ลืมไม่ได้เลยคือ ตลาดนี้เนี่ยการแข่งขันดูเดือดมากนะครับ ปัจจัยทั้งหมดนี้ก็เหมือนกับลมต้านที่อาจจะเข้ามาทำให้การเติบโตของ MTC ชะลอลงได้ทุกเมื่อเหมือนกัน เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมทั้งด้านบวก ทั้งความเสี่ยงไปแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอย เรามาดูกันเป็นตัวเลขเลยดีกว่าครับว่า ถ้ามองไปข้างหน้าอีก1ปี ผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงได้บ้าง เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพผลตอบแทนเป็นตัวเลขเนี่ยเรามาปักหมุดกันก่อน เราจะใช้ราคาหุ้นณวันที่ 12 กันยายน ปี 2568 นะครับ ที่ราคา 42 บาท 75 สตางค์เป็นจุดเริ่มต้นในการคำนวณของเราจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ และจากราคาตั้งต้นเมื่อกี้นี้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขามองว่าในอีก 12 เดือนข้างหน้า ราคาหุ้น MTC มีโอกาสจะไปถึงที่ 49 บาทถ้วนครับ ซึ่งตัวเลขนี้ก็คือราคาเป้าหมายเฉลี่ย หรือที่เราจะเรียกว่าเป็นกรณีฐาน หรือ base case ในการวิเคราะห์ของเรานั่นเอง สไลด์นี้สรุปภาพทั้งหมดออกมาเป็นตัวเลขให้เห็นกันชัดๆเลยครับ เราจะเห็นว่ามันมี 3 สถานการณ์ที่เป็นไปได้ ถ้าเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์หรือกรณีฐานเนี่ย ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณบวก 16%แต่ถ้าทุกอย่างออกมาดีกว่าที่คิดมากๆ ก็มีโอกาสทำผลตอบแทนได้ถึงบวก 41%เลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าสถานการณ์มันไม่เป็นใจ ความเสี่ยงที่จะขาดทุนก็มีเหมือนกัน อยู่ที่ประมาณลบ 17.5%ครับ พอเอาตัวเลขเมื่อกี้มาทำเป็นกราฟแท่งแบบนี้ โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า risk reward หรือความเสี่ยงต่อผลตอบแทนเป็นยังไง จะเห็นว่าโอกาสทำกำไรในกรณีที่ดีสุดๆ หรือ bull case ที่บวก 41%เนี่ย มันสูงกว่าโอกาสขาดทุนในกรณีที่แย่ หรือ bear case ที่ติดลบอยู่ 17.5%เกินเท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่อาจจะทำให้นักลงทุนหลายคนสนใจ แต่ก็ต้องย้ำว่าอย่าประมาทความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มาลองสังเคราะห์ดูว่า แล้วเราจะเอาไปปรับใช้เป็นแนวทางการลงทุนสำหรับแต่ละรูปแบบได้ยังไงบ้าง แล้วข้อมูลทั้งหมดนี้เอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสไตล์เลยครับสำหรับคนที่เป็นสายเติบโต รับความเสี่ยงได้ ก็อาจจะมองหาจังหวะตอนที่ราคามันย่อตัวลงมา แต่ถ้าเป็นสายที่เน้นเงินปันผลเป็นหลัก อันนี้ต้องรู้เลยว่า MTC อาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับ และสุดท้ายสำหรับนักลงทุนสายระมัดระวังมากๆ ก็อาจจะรอให้สัญญาณต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องหนี้เสียหรือ NPL มันชัดเจนกว่านี้ก่อนก็ได้ สุดท้ายแล้วมันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดหรอกครับ มีแต่คำตอบที่เหมาะสมกับเป้าหมายและสไตล์ของแต่ละคนเท่านั้นเอง และสุดท้ายนี้ครับ ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามสำคัญที่น่าจะเป็นแก่นของการลงทุนใน MTC เลยก็คือ ท้ายที่สุดแล้ว MTC เป็นเครื่องจักรการเติบโตสูงที่น่าลงทุนจริง ๆ หรือเป็นแค่การเดิมพันครั้งใหญ่กับวัฏจักรเศรษฐกิจที่มีความเสี่ยงสูงกันแน่คำตอบนี้อาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองและข้อมูลในมือของแต่ละคนแล้วล่ะครับ